หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม นะครับบ้าน แสนสุขนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นขากลับนะครับ หลังจากเดินมาสองกิโลนะครับเดินกลับก็สองกิโลเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอ๊ะทำไมคุณคุ้นตาจังเลยนี่ฮะ <laughs> เป็นคุณคุ้นตาเนาะ ครับ ว่าเป็นฝนใหญ่สินำลงมาเนาะ
โอ้ยตกหน่อยก็เลย
กั้นใจอยู่ว่าสันนะ ย่านแต่ล่มแล้วเนาะ
แต่ว่ามันตกหน่อยโพดกันนะ
โอ้ย
ตกแค่คนนี้จักน้อยพอได้วานเขา
ตกมาพอเย็นจักหน่อยก็ยังไข้อยู่เด้ สุขภาพแข็งแรงนะโยมพอเด้อ ว่าเป็นฝนใหญ่สินำลงมาว่าสัน สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ท่านบานเขาหรอบ่นี่
ท่านในวานค่ะเบิ่งฝนอยู่ค่ะ
เบิ่งฝนอยู่ติบ่มาง่ายดอกฝนนั่น
ค่ะ บ่มาไงบ่ค่ะ
เป็นปีนี้แปดสองหนบ่ดีดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณตากับคุณยายนะครับ ใส่บาตรประจำประจำนะครับ แต่ว่าคุณตาช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เป็นโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเขาบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ แต่ว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ตระกูลโคนพันธุ์นะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ
มื้ออื่นตักบาตรอยู่วัดบ่
อืม แม่นแล้ววันเกิดวัดตัว
วันเกิดพ่อใหญ่นำพ่อ
โอ้พอดีกันเลยเนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ <laughs> จะได้ยินกันบ่เว้าก็ได้เนาะ <laughs> เสร็จแล้วน้องใบมอนแหม น้องใบมอนน้องใบมอน
ปฏิโยโหตุ
กำลังน่ารักเลยเนาะ สาธุสาธุ สาธุ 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 ข้าวานเขาอยู่บ่
<laughs> บ่ทันในบ้านค่ะหน่อย
ท่านวานหรือบ่เขา
บ้านแม่ล่ะค่ะ
วานนี่แหละ เฮ้ยครับ สาธุสาธุ โอ้ มาฮอดพี่ตัวมื้อนี้ สาธุ ว่าเป็นฝนใหญ่สิมาตินดอก กันอยู่ว่าซั่น สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ยายไว้เด้อ
จ้า
สาธุ คุณพ่อศักดาพลภูผานะครับนี่ ประจำของ บ้านโพนแพงบัวชนิงแสนสุขนี้นะครับนี่ โยมนะครับ คุณแม่บัวสอนนะครับคุณพ่อศักดาพลภูผานะครับนี่ พร้อมด้วยญาติญาติพี่น้องถวายที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่สร้างอนุสรณ์สถานนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เป็นคณะช่างนะครับสร้างอนุสรณ์สถานนะครับ บูชา คุณของพระรัตนตรัยและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาเผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นี่นะครับ เด้อ อาศัยโยมนะครับถวายที่ไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนจะมีแต่ทางเข้านี่นะครับ วัดนะครับมีเฉพาะทางเข้านะครับส่วน ด้านข้างนี้ไม่มีนะครับโยม ถวายที่ให้มานะครับก็เลย ได้สร้างนะครับอนุสรณ์สถาน จินบุรพาจารย์ไว้นะครับ เวลาคนผ่านไปผ่านมาจำได้ยากนะครับ แม้แต่คนเคยมาประจำ เวลาขับรถผ่านนะครับเดินทางมา หาทางเข้าวัดไม่เจอนะครับ ป้าย หรือว่าซุ้มประตูวัดก็อยู่ด้านในนู่นนะครับ ป้ายวัดก็เล็กๆนะครับ พอพระเดชพระคุณหลวงตานะครับได้รับที่นะครับที่ คุณแม่บัวสอนคุณพ่อศักดา คุณรัตนาพรนะครับคุณโยมรัตนาพรพุนปุภานี่นะครับถวายที่นะครับ ก็เลยให้คณะช่าง สร้างนะครับอนุสรณ์สถาน นะครับ บูชาคุณพระรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็สร้างช้างนะครับช้างเผือก สองเชือกนะครับ คุณโยม แม่วันนานะครับมานิตยกุลโยมปินิดา มานิตยกุลนะครับพร้อมด้วย ญาติธรรมนะครับ ร่วมกันสร้าง ถวายนะครับช้าง เผือกเชือกมงคลนะครับบูชาคุณของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับ ที่เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ หลวงปู่ท่านเป็นคนบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับ หลังจากออกบวชแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่มั่นนะครับจนเต็มจิตเต็มใจแล้วกลับมา จำพรรษานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อตรงอุโบสถการประเรียนนะครับเป็นฐานโบสถ์เก่าอยู่ที่นั่นนะครับ เด้อ จากนั้นก็ เจริญมาตามลำดับนะครับ มองเห็นด้านหน้านี่เป็นหอแก้วนะครับ เป็นผลงานที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับตั้งจิตตั้งใจ สร้างถวายไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับอาศัย ฝีมือคณะช่างนะครับของครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับ ส่วน ช่างที่ได้จ้างนะครับ มีเฉพาะ ลวดลายด้านบนนะครับส่วนงานอื่นนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคณะสงฆ์นะครับและญาติโยมนะครับ งานจิตรกรรมอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นฝีมือของครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับ ช่างตาลนะครับ และทีมงานและอีกหลายท่านด้วยกันนะครับ เด้อ เช้าๆนะครับแต่ว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะนำเอาข้าวมารวมกันนะครับ รวมกันก่อนตรงนี้นะครับส่วนครูบาอาจารย์ที่จะไป ทำหน้าที่เรียนหนังสือนะครับกีฬานุปถากนะครับ กำลังฉันภัตตาหารเช้านะครับนี่